อุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดี
อุ้ยสบายดี
สบายแล้วเจ้า
ได้ยินว่าบ่สบายอ่ะช่วงนี้
สบายดีเจ้า
แต่ว่าวันเนี้ยรู้ต้องไอ้อ่ะ
วันนี้ท้องไม่ค่อยสบาย ก็ไม่ได้กินอะไรอย่างแต่ว่าแม่แดงก็กินขี้หมูทอดนะ
ครับ
ขี้หมูทอด แต่ว่าเมื่อกลางวันนี่แต่ว่านะกลางวันนี่
ครับ
เพราะว่ากินยำเตา
อ๋อ
แล้วก็ตอนแดงนั่นกินขี้หมูทอด
ครับ
แล้วแต่เจ้านี่ลูกมานี่กินข้าวหนมกล่องเดียวแล้วก็กินยาถ้าไม่ได้กินข้าวหนมยาก็ไม่ได้กิน
ครับ
ต้อง ยา ขนมในบ้านเขามาให้
รู้ต้องตั้งแต่ตะวา รู้ต้องตะวาหรือว่าวันนี้
วันนี้ไม่ได้ตอนลูกมันนี่ไม่ได้
อ๋อ อ๋อแล้วนอกจากรู้ต้องแล้วยังมีอาการอะไรอย่างแหมพ่อง
บ่มีอาการนะ
บ่มี
แต่ว่าเวลา เขาปวดท้องขึ้นมานี่ไม่ได้แล้วก็เข้าห้องน้ำแต่อันน่ะ
ครับ อ๋อ สมมาเถอะอุ้ย
เจ้า
ไปห้องน้ำนี่แล้วก็
มันก็มอกพอหายพอดีเนี่ยเจ้า
พอให้บดีเนี่ยเนาะ
เจ้าจะว่าโกโก้ก็ไม่ใช่นะ
ครับ ไปหาหมอบอกอุ้ย
วันนี้บ่ไปเตี้ย แต่ว่า มันยังบ่บาดบ่ตู้เตี้ยก็จะไปหาหมอหางดง
ผมไปส่งก็ได้นะ
ได้ไปเตี้ยวันนี้ <laughs> วันนี้ไปเตี้ย
วันนี้บ่ไปติ๊กบ่
วันนี้ไปเตี้ย
อ๋อบ่ใจผมก็เป็นห่วงแล้วก็เจ้าหมู่เจ้าจุ้มที่เปิ้นรู้จักอุ้ยนะเปิ้นเป็นห่วงอุ้ยนะครับ แล้วก็เปิ้นบอกเลยว่าเปิ้นถามมาเลยตักมาเลยเนอะอุ้ยดีแต่เปิ้นปั้นน้ำต้นนั่นน่ะเป็นลายพ่องยังแควนพ่องนี่เนาะ
จ้ะ
หลายคนนะครับที่เปิ้นก็เติงหาอุ้ยดีอยากให้ผมมาแอวหาอุ้ยดีนะ
เจ้า
มาไทยถามว่าอุ้ยดีเป็นได้พ่องเนี่ย
เป็นอย่างละเดียวอะแต่กูวิกูแรกก็ปลอดภัยหมดละ
ครับปลอดภัยเนาะ
แล้วไปนี่ หัวเข่าปองเนาะโอ้ปอง
หัวเข่าปองตรงไหนตรงไหน
มันเดือนมันก็แบบแล้วนะ
อ๋อตอนนี้แปดแล้วกะ
ไป เปิ้นดูดออกเปิ้นก็ว่า มันเป็นโรคเกาต์
อ๋อ
แล้วก็นอนโรงยา2 คืน
ครับ นอนโรงพยาบาลไหน
2 คืน 3 วันเจ้า
ที่ห้องยาไหนนี่
โรงยาหางดงเจ้า
อ๋อหมอเปิ้นดูแลจะดีเลยเนาะ
เจ้า
อืม
ดีแล้วก็ว่าหายแล้วก็ มันบ่ ปวดบ่หยังแล้วก็
ครับ
ไปกลับบ้าน
ไปปิกมาบ้าน
เจ้า
ที่ไหนก็ตึงม่วนตะบ้านเนาะ มันก็
<laughs> มันใหญ่มันโอ้อยู่โรงยานี่นะมันได้หลับดีอาจารย์
อ๋อ ครับมัน
อันนี้ก็ละอ่อนให้อันนี้ก็คนเฒ่านะ
แล้วอุ้ยอย่าบอกผมเนี่ย ผมจะได้ไปเป็นกู้
อัน เปิ้นบอกขึ้นเจ้า
เอาเบอร์ขึ้น
บัดเดี๋ยวลูกไปเอาของไปฮื้อต้องเอาฮื้อหมู่ที่เปิ้นนี่ให้แล้วก็เอาฝากขึ้นมาขึ้นไปก่อน
อ๋อ
ถ้าว่า ลูกเขาจะขึ้นเปิ้นฮื้อต้องชวกดังก่อน
ครับ
ยายนี่ก็จะนอนโรงยาเปิ้นก็ชวกดังนะ
ต้องซวกดังกันเนาะ
เจ้า
จึงได้แล้วแต่นะครับ อุ้ยต้องรักษาสุขภาพตัวเก่าพองเนอะ
เจ้า
ปีนี้อายุเท่าไหร่ล่ะ
บัดเดี๋ยว85แล้วเจ้า
85 แล้วเนาะเลขดิดเลขงาม
เจ้า
85
<laughs>
<laughs> งวดหน้าเดี๋ยวผมไปซื้อ 85 ละกันนี้สัญญาถ้าบัดสบายนะ เอิ้นบอกผมเนอะ
เจ้า
ฝากบอกอีปี้โทรศัพท์หาผมกำ
เจ้าเจ้า
เนาะแล้วผมจะได้ไม่แอวหา ใครอยากกินอะไรยังก็บอกผมเนอะ
เจ้า <laughs> เจ้า
คือวันนี้มาหาวันนี้มีตุ๊เจ้า ใจดี
เปิ้นบ่ได้เปิ้นมีไหน
เปิ้นอยู่ตีกรุงเทพปุ้น
อ๋อ
วัดชนะสงคราม ราชวรมหาวิหาร แต่เปิ้นว่าฮื้อเอ่ยจื้อบ่ได้
อ๋อ
เปิ้นว่า เอาของมาฮื้ออุ้ยดีกำและลวดเอาตังมาฮื้ออุ้ยดีโตยนะ
เจ้า
เปิ้นว่าถ้าอุ้ยดีอยากกินขนมมาหยังก็ไปซอดซื้อกินได้
เจ้า เจ้า
วันนี้ผมก็เลยไปแมคโครมาแล้วก็ไปซื้อของมื้อเนี้ยมีนมเนาะ
เจ้า
นมแล้วก็อุ้ย อันนี้ขนมก่อนนี่
เจ้า
นี่ขน
เจ้า
มเปี๊ยะอุ้ยกินได้เนาะ
ถ้ามันบักแกงกินได้
อ๋อ <laughs> ได้
<laughs>
และนี่คือ
ลองกอง
ลองกองกินได้ก็
กินได้
อ๋อ นี่ไว้นี่ก่อน และนี่คืออุ้ยต้องกินได้แน่ๆเลย อะอย่างอ้อ
มะขามหวาน
บะขามหวาน
ถ้าว่า นะยามมันสูงนะ
ครับ
ปีนี้นี่จะเยี่ยงแค่กับ700 800
ครับ
กันลูกกันก็เที่ยวแล้วก็ลูกไปกัดนัดฝากกิโลละ100ไป100ไป
อ๋อ
ฝากซื้อกิน
อุ้ยมักเนาะ
เพราะกินกับข้าวนี่ยอด
กินกับข้าวนึ่งอุ่นๆนี่นะ
ถ้าว่า มันหวานไปแก้นะ
ครับ
ฝักเดียวนี่เกือบให้อิ่มแล้ว
โอ้
มันฝักลูกมันมีหลายข้อยายอาจารย์
ครับ อืม
เอาใจข้องมันมาบ้อนมาเชี่ยงตัวเอาข้าวน้ำข้าวแถมเอีย
อ๋อ <laughs> อุ้ยลองจิ้มพอบ่ฮู้หวานก็บ่หวานบ่ฮู้
กินแต่เดียว เดียวไปกินเตี้ย
บ่กินตื้อเนาะ
เจ้า
อันนี้แล้วนอกจากนั้นนะอันนี้ของนักหน่อยนะอุ้ยแต่เป็นเอาไว้นี่เนอะ
เจ้า เจ้า
อันนี้เป็นนมและ นมถั่วเหลืองและตาซอยรสหวาน
ไม่แต่ช่วยนะไก่ช่วยกินกับช่วย
และตาซอยเนี่ยเนาะ เนี่ยผมเตะให้กันแล้วกันเนาะ เนี่ย เนี่ยเปิ้นมีเมตตาว่า เอามาให้อุ้ยกำนี่หรอในอยู่ในนี่เนี่ยนี่ครับ ฮะ อุ้ยจะกินหรือยัง
กินจ้ะ
ยังมากินเถอะเนาะเนี่ยครับเปิ้นมาให้อุ้ยอุ้ยเอาไว้กินเนอะ
จ้า เจ้า
ถ้ากินบะหมดก็ปันลูกปันหลานกันไปเนาะ
เจ้า
นี่นะเนี่ยตัวเจ้าเปิ้นว่าเปิ้นอยากเอามาฮื้ออุ้ยก็เลย เอามาฮื้ออุ้ยแล้วแหมเนาะแล้วเปิ้นก็เอาฝากสตังค์มาตัว
<laughs> แล้วเดี๋ยวอาจารย์ป้อนไม่ได้อย่างสักอย่างเด็กต้นก็ไม่ได้
นี่อย่างอ่ะ
สตางค์ก็ไม่ได้
<laughs> อุ้ย อันนี้ตัวเจ้าเปิ้นมอบฮื้อ
ขอบคุณเจ้าเจ้า
ตัวเจ้าเปิ้นมอบฮื้ออุ้ยเนอะ
ไว้ซื้อกันข้าว
ครับเอาไว้
มากก็ได้ซื้อ
มักก็ได้ก็ซื้อ
อันนี้มักทุเรียน อันนี้กูทุเรียน
เออ ครับกุ้มกี่วันเนี่ยเนาะ
ทุเรียนน่ะ
กุ้มเดือนก่อน
เอ้า บัวนึงมันสองข้ามมันก็
ครับ
บัวได้ใหญ่ๆนะ
ครับ
บัวก็ได้สองข้าม เดี๋ยวไปนี่ ลูกสาวอยู่เชียงรายลูกส่งมาให้ ส่งกล่องเนี่ยส่งมา แล้วก็ มาถึงก็มาแกะ
อ๋อ
กินกับข้าว คนเฒ่านั่นก็กินคนเฒ่านั่นก็ไม่ใช่สบายเนาะ
ครับ คนเฒ่าบัดสบายตัวอย่างคนเฒ่าประจายนะ
แต่ก่อนนี่ มันลูกเตียวไปได้น้ำเดียวอ่ะคนเฒ่านั่นนะ
ตอนนี้เตียวได้แล้วเนาะ
เดียวได้ละ
อ๋อ
แต่มันไม่ค่อยแข็งแรง
แข็งแรงอุ้ยยังเตียวได้ดีกว่าเนาะ
เจ้า
อุ้ยก็ดูแลกันไปเนาะ
เจ้าก็ นอนกี่ข้าวนะ อุ้ยก็เอาข้าวหยอดปากป้อนข้าวเฮ้อ
อืม
ถูกมาเตอะเวลามันถ่ายเจ้าก็เอาไปทิ้งในห้องน้ำเนี่ย
ครับ อืม
เดี๋ยวนี้เปิ้นก็จะบ้านรับอยู่
รับอยู่เนาะ ก็ดูแลกันไป
เจ้า นั่นคือกรรมคนเฒ่าทั้งสองคน
<laughs> อุ้ยยังดีกะเปิ้นฮ้องว่ามีกู้ชีวิตที่อยู่ด้วยกันมาเมินน่ะเนาะ
เจ้า
อยู่ด้วยกันมากี่ปีแล้วฮะ
ก็กับข้าวนี่ก็มาด้ามได้ซื้อแล้วก็ดาอ่อนก็ซื้อมาให้แล้วก็คุณด้านแล้วก็คุณนี้
ครับ
แล้วก็ลูกคุณด้าดูจะเหนือปุ่น
ครับ อุ้ยสวัสดีครับอุ้ย
เนี่ยก็ผู้เฒ่าผู้ใจอ่ะ
ครับ
โอ้ผู้ใจ
อุ้ยสบายดีอุ้ยนั่งเลยอุ้ย
มาดี
เอาไว้ใช้
<laughs> แล้วอุ้ยยังไม่ได้กินข้าวตอนเลยเนาะ
ไม่กินจ้ะ
แล้ววันนี้กินข้าวแค่อย่างนี้
เขาตั้งชื่ออันนี้ก็ กินเฮิมกินเฮิมอย่างเฮิม
จ้ะแล้ววันตอนวันนี้จะกินอย่างอุ้ยตอนนี้ติ่งเกิงละ
ไม่กินเตี้ยไม่กินไปยากเตี้ย
ไม่ยากตึกกะ
กินข้าวไง
อ๋อ
สายมาหน่อย
ครับ วันนี้ตุ๊เจ้าตี กรุงเทพปุ่น เปิ้นเอาของมาฮื้อ เอาคนนี้มาฝากผม ผมก็เลยว่าไปซื้อมื้อนี้มาฮื้ออุ้ยเขากินให้กินแล้วก็ ตังให้น้อยมอบให้อุ้ย ครับมื้อเนี้ยอุ้ยกินได้ตัวกันเนาะได้เนาะนมก็กินได้บะขามหวานก็กินได้เนาะ เออดีแล้วครับเนี่ย มันก็เลยว่าเออวันนี้ผมมาได้ไม่แอวมาเมินเนาะแล้วป๊าป๊าอุ้ยประจายตัวอ่ะ มาได้ก็ป๊าป๊าเนาะ เข้าไป
<laughs> เนี่ยก็เปิ้นมี ปั้นต้นน้อยเนี่ยบ้านแม่สาวเปิ้น
อ๋อแล้วเดี๋ยวนี้บ่ปั้นแล้วเนาะอุ้ยเนาะบ่ปั้นแล้วเนาะ
ปั้น
อัน ปั้นมันมือสั่น
ครับ
ปั้นบ่ค่อยงามแล้วไม่งี้นี่ปั้นงามอยู่
ครับปั้นงามอยู่เนาะ
มือมันบ่สั่น
ผมก็เลยบ่ได้หันอุ้ยปั้นสักกำ <laughs> หันกับอุ้ยดี
โอ้ยดีนี่มือเปิ้นละสั่น
แม่นแม่นแม่น
นี่มือสั่น
แต่ตอนนี้บ่ฮื้อปั้นแล้วเนาะ
ไหน
ตอนนี้บ่ฮื้อปั้นแล้วเนาะ
ได้ปั้นลูกของให้ปั้น
ลูกหลานเปิ้นหูปั้นแล้วก็
ย่างปั้นแล้วเนาะ
เจ้า
อีน้ำต้นฝีมืออุ้ยดีตอนนี้ไผ่บ่ได้แล้วเนาะ
เจ้า
อ๋อ
ถ้าลูกเปิ้นฮื้อปั้นมันก็ปั้นได้อยู่
ครับ
มาเปิ้นเขาว่าให้มันปั้น
ครับ อายุนักแล้วเนาะอุ้ยเนาะ
เจ้า
มาปั้นก็ได้ คือผมก็ได้บอกเจ้าหมู่เจ้าจุมว่าอุ้ยดีเปิ่นบ่ปั้นแล้วเนาะ
เจ้า
เปิ่นย่างละก็เลยว่าไผที่ใครได้น้ำต้นนี่นะ สุมาเตอะอีเนาะ
จึงได้แล้วเนอะ
มัน บ่ได้แล้วเนอะ <laughs> ก็บ่เป็นหยังครับอุ้ยอุ้ยกับพักผ่อนนั่นน่ะเนาะ
เจ้า
ถ้า
ลูกไม่เคยเขาพักผ่อน
ครับแม่นแม่น
ถ้ามันเปิ้นจะทำเปิ้นก็ทำได้
แม่นแม่น
<laughs>
ผมมานี่ก็ต้องการเจออุ้ยผมบ่เคยเจออุ้ยสักเตื้อ เนาะ อันนี้
แก้มเปิ้นก็ไปละเนี่ย
น่ากะ
ข้ามก็มาละเนี่ย
เนาะ
ถ้า เข้า มีวันในเจ้าน่ะ
ครับ
หมอกสัก4 โมงกว่าน่ะออกไปกวาดท่านน่ะ แล้วทีนี้มาบ้านปึ๊ดเดียวเต้นออกมานอกเนี่ย
ครับ
เป็นโรคหัวบุญ <laughs> บุญบอกเป็นบุญกะถ้าเป็นบุญนี่ยุ่ง
อ๋อ อ๋อ
<laughs> มาแถวบ้านนะกะ
ครับ
มาเป็นโรคหัวหมุนนะตั้งวันนั้นจึงได้ออกไปกวาดเหรอ
เปิ้นฮื้อออกไปเนาะอ๋อ
ไอ้ลูก เนี่ยกะ ไอ้ไปเนี่ยค่ะไปกวาดกันเลย
ครับ
ที่นอกกันนะ
ครับ ดีแล้วครับอุ้ยพักผ่อนครับ วันนี้ผมก็โชคดีเนอะมาปะอุ้ยตัวนะ อุ้ยดีจืออุ้ยอย่างเหรอ
อุ้ยแดง
แดง
อุ้ยแดง
เจ้า
อันแน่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 อุ้ยแดงนี่จื่อทันสมัยก่อนเนาะ
เจ้า
ทันสมัยอุ้ยแดงนะเนาะอุ้ยแดงกับอุ้ยดีแล้วอุ้ยแดงไปเจออุ้ยดีที่ไหน
นะ อาจารย์
ครับ
อัน ตุ๊เจ้าก็ไปวัดไม่ได้ตุ๊เจ้าเอาชื่ออันอุ้ยเขาไปทำเพลงอ่ะ ว่าฟังนะ แดง ดีอ่ะชุกฉีเจียนติ๊บเจียนตาสุริยานงนุชตุ๊เจ้าก็หันมาถึงว่า หาว่าเอาลูกเอาชื่อลูกไปทำเป็นเพลง
เออดีละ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 
ลูกไอ้อันคนสองก็ อยู่เชียงรายป่ะ
ครับ
เอาอันแฟนเชียงรายป่ะ
ครับ
มันก็มาออกพูกวันเฮอนี่จะมาหมอ
อุ้ยกับอุ้ยดีมีลูกกันกี่คน
หกคนก็
ฮะ
หกคนเนาะลูกเนาะ หกเจ็ดเจ็ดอันหนึ่งมันได้3 เดือนป่ายแล้ว
หกคน
มันเป็นคลื่น
เสียไปสอง
อ๋อ
แล้วเหลืออยู่หกคน
ตอนนี้เหลือหกคนครับ
เดี๋ยวจี้
เหลือสี่
ตายไปสอง
โอ้โห อุ้ยยังโชคดี
ลูกคนเก่า เป็นไอ้ ลูกไอ้ คนสี่ก็
ครับ
ที่ตายไปนะ
อ๋อให้ ดีแล้วครับ
สมัยก่อนเปิ้นมันมียาเนาะ
ครับ สมัยก่อนมันแบบมียาเนาะ
อันน่ากะไอ้
อืม
โรคพิษโรคอื่นต่าง
ครับ เนี่ยวันนี้ก็เลยโชคดีมาป้าอุ้ยทั้งสองคนนะครับ ดีใจแล้วครับ แล้วใจผมละ แล้วใจผมแล้วเนอะ
เจ้า
วันนี้ผมมาหาอุ้ย
เจ้าหาอาจารย์ก็เจ้าก็แล้วใจละ
กะ
ดีใจละ
เปิ้งอะผมนอนบ่หลับ <laughs> อุ้ยก็เต็งอะผม
ยังนึกว่านะกะเอ๊ะเป็นจะได้บ่เป็นไม่ได้ก็บ่มาโทรก็บ่ฮอบอีหน่อย
ครับ
โอ้ อาจเป็นโควิดบ่ดังเจ็บมันไปเหรอก้า
คนที่ไกลเนี่ย อันนี้เป็นลูกผู้พี่นี่เป็นลูกผู้น้อง
อ๋อ ลูกผู้พี่ลูก
บ้านเดียวกันเนี้ย
ลูกผู้พี่ ลูกผู้น้อง คนเฒ่ายับใส่กัน อ๋อ เนาะ คนเฒ่ายับใส่กัน อืม บัดเดี๋ยวนี้บ่มีแล้วเนาะ
ฮะ
สมัยก่อนเป็นยับใส่กันหรอ ก็หน้าเหมือนกันเลยอะ
อย่างนั้น ลูกแพทย์กันนะเนาะ
ครับ
สมัยแต่ก่อนนะถ้าลูกแฝดนะ มันยิงคนใจคนไปแยกกันอยู่ละแล้วไปเอามาแต่งงานกัน
อ๋อ สมัยก่อนนะ
สมัยแต่ก่อนนะถ้าลูกแฝดนะ
ครับ
แต่คนหนึ่งคนใหญ่แล้วไปเอามาแต่งงานกัน
ครับ
เดี๋ยวนี้นะ
อืม เนี่ยก็เลยแล้วใจละ อุ้ยเฮาปั่นปอนให้ตู้ลุงตู้ได้กะฮะ
ฮะ ไม่ดีกัน
ครับ
ปันปอน
ปั่นปอนฮื้อ ฮื้อศีลฮื้อปอนตู้
ลูก
ตู้ลูกตู้หลาน เนาะ
จ้าตู้ขอให้อยู่ดีมีสุขเนอะอายุมั่นยืนยาวจะได้เจ็บได้เป็นอันยังจะปัดเคราะห์ปัดเคราะห์13ปันนาง15เคราะห์ตั้งหลังไปมาท่าเคราะห์ตั้งหน้าเฮ้ไปไกลๆเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ยามเคราะห์เมียดับเคราะห์เมียตื่นเคราะห์เมียย่างเคราะห์เมียเตียวเคราะห์เมียคืนบ่หารเคราะห์เมียวันบ่ฮู้ขอให้บ่ได้ประจบประจำแม่น้ำตางหลวงเนอะคืออยู่ดีมีสุขอายุมั่นยืนยาวเนอะ
สา ธุ เอาท่านครับท่านวัชนะสงคราม มาฮับปันปอนจากอุ้ยเนอสื่อมาจนถึงเจ้าหมู่เจ้าจุมทุกท่านทุกคนนะครับ <laughs> ผมมามอบของฮือเรียบร้อยแล้วเนอสวัสดีครับพี่ <laughs> เรียบร้อยละเรียบร้อยละ วันนี้มาปะกับอุ้ยแดงกับอุ้ยดีสองอุ้ยแหมน้อยเดี๋ยวหวยปิ๊กไปแต่งเพลงกันอุ้ยแดงอุ้ยดีกันเดี๋ยวไปแต่งเฮือสองอุ้ยกันเนาะถ้าทำเสร็จแล้วจะส่งไปมือฮือฟัง <laughs> อุ้ยแดงอายุตะไดอ๋อ
เต่าเดียวกัน
เต้าเดียวกัน85อ๋อเป็นคนเมืองกรุงเนี่ยเนาะ
กงเนี่ย
อ๋อ ได้ จะ
บ้าน เล็กนิดหน่อยนิดหน่อยเดียวได้
อยู่ตั้งในนี่มันน้อยเดียวนี่มันได้เนาะ
แม่บ้านผู้ใหญ่บ้านฮะ
ครับอ๋อให้
ผู้ใหญ่บ้านกับหลานเพื่อนเนี้ย
ครับ
ช่วงเนี่ยอันโควิดระบาดหลานเปิ้นลูก
ครับ
ตีเนี่ยก็ สมุทรปราการมา
ครับ
เอาป้ออุ้ยแม่อุ้ยไปอยู่ศูนย์นอกว่ะ14 วันน่ะ โอ้สุดยอดเลย
เอาอุ้ยไปอยู่ปุ่น
เจ้าเอาสองคนไปอยู่ปุ่น
อ๋อ
ศูนย์นอกเปิ้นฮื้อป้าหลวงเปิ้นฮื้อไปอยู่หัน
อ๋อ
ไปกักตัว
อ๋อคนนอกเพิ่นเข้ามาเนาะ แต่ตอนนี้บ่เป็นหยังเนาะ
ตอนนี้มันเป็นหยัง เปิ้นกักตัวไว้ก่อนมาได้กลัวว่าเป็นแต่ก็บ่เป็นเจ้า
ครับ อุ้ยก็บ่เคยเป็นเนาะ
บ่เป็นสักคนเจ้า
บ่เคยเป็น ผมก็บ่เป็นอ่ะ
บ่เป็นสักคน
ผมก็บ่เป็นนะอุ้ย
<laughs>
เปิ้นเป็นกันรูปๆผมบ่เป็นอ่ะผมบ่คนให้เนาะ
ปลอดภัยไปหมดละ
คนดี
ครับ
คนดีเพื่อคุ้มครองเรา <laughs> เจ้า
ครับหน้าเปิ้นคุ้มครองแล้วครับ <laughs> วันนี้ก็เลยสดมาแอวหน่อยขอบคุณที่ช่วยกันดูแลเนอร์
เจ้าเจ้า
ครับขอบคุณครับ เอาละอุ้ยปั่นปอนหน่อยกะอุ้ย
จ้าง
บ่จ้างกะ แล้ววันนี้อุ้ยจะฮ้องเพลงผมฟังได้ก่อ ได้ก่อมีเฮงก่อมีเฮงก่อ
เพลงอันอย่างอันเก่าจ้ากะ
ฮะ
อันใหม่เหรอ อันใหม่ที่ว่าได้เหรอ
อันใหม่มาเอาบ่มันว่าข้อง
อันเอาอันเก่าก็ได้อ่ะนะแหมรอบอ่ะเอานะครับจาหมูจาจุมวันนี้ฟัง ข้าวอีกอ่ะ
เจ้า
ข้าว
ข้าวจอยแม่สอนลูก
อ๋อข้าวจ้อยแม่สอนลูกอ่ะไอเป้ไอเป้
หยุดก่อน
เอาฟัง
ฟังได้บ่
โอเคเอาเลยครับ
โอ้ยเจ้าลูกรัก แม่จะไข่จ้า แม่เลี้ยงลูกนาเมีย ตัวน้อยน้อย ส่งเฮียนศึกษาบ่มีผมด้อย หวังได้มาก่อยแม่ นี้ มีปีกมีหางบินชานบ่มดี ละแม่อยู่นี่คนเดียว น้ำตาแม่ตกอกแม่ เป็นเปลว มีแม่คนเดียวลูกเลี้ยงบ่ได้ เป็นดีค่ายหาย แม่เลี้ยงไงแล้วเป็นงูเห่าจองแม่เจ้าสั่งสอนตึงบ่ฟังคำแล้ว กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็แอวเชียผ้าใส่แล้วยังบ่ชักบ่ฉีดูกาทีวีดูอินเทอร์เน็ต มีตึงหนังเช็คมีตึงหายและดี ดี แม่ดีกันจะตังบ่มีแม่ขอกับพ่อกับแม่ แต่กามานอกจากแม่แล้วเจ้าจะมีภายที่เป็นห่วงเป็นนายหากเจ้าเหมือนแม่ ลูกเจ็ดลูกแปดแม่ยังเลี้ยงไหวแม่คนเดียวบ่ได้ยังบ่มีไผเลี้ยง มีให้มีส่วนแม่ก็แบ่งจนเชียงไปเป็นพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงเลยบ่ฮู้จักไผ ลืมปู่ลืมลุงลืมคุ้มยาขาพ่อแม่เข้าไปหาได้ยังงัวยังควายนายแม่นายหันมา หลายๆบ่ได้เอาไผ่มาเล่า แต่กามานอกจากแม่แล้วเจ้าจะมีไผ่ที่เป็นห่วงเป็นยายหากเจ้าเหมือนแม่ ขี่รถแฉลบแหกข้างถนนแม่ปอจะไปล้มแม่เต้าล้ม ได้ยินเสียงโทรได้ชับแม่ให้จมจมเป็นเต้วเป็นเลิ่นพอหาภัยบ่หัน ไผพิษไผถูกลูกจะเดินต้นยับ จะอยู่โรงพักก็โรงพยาบาลกำ แม่กำไปหาหมอบาตานแม่จะได้หานก่อ แถมกามานอกจากแม่แล้วเจ้าจะมีภัยที่เป็นห่วงเป็นนายหากเจ้าเหมือนแม่ แถมกามานอกจากแม่แล้วเจ้าจะมีภัยถ้าแม่ดับจิตใจจะได้อันอย่างละมาฝาก โอ้ยน้อ พระเจ้าสิ้น นตัว เหนียวหัวตีไว้ มาตาตุ้มดากว้าง ดา คุณป่อชาวเอ็ด คุณแม่12ปิตามารดาเป็นพระคู่ช้าง ปิตามารดา เป็นพระคู่ช้าง ถ้าคุณป่อแม่นี้จักหาตีไหน ชุดประเทศไทยหาไหนบ่ได้ ชุดประเทศไทยหาไหนบ่ได้ จบแล้วเนอะเจ้า
ขอบคุณอุ้ยดีนักๆครับตีจ้อยฟังสองฟังม่วนเหมือนเดิม
จ้า จ้า
เพราะกินใจเหมือนเดิมนะอุ้ยเนาะโอ้น้ำตาพอจะไหลแล้วนี่
จ้า
<laughs> เพราะนั่นอุ้ยต้องรักษาสุขภาพอุ้ยทั้งสองเนอะอุ้ยแดงและอุ้ยดีรักษาสุขภาพคือถึง100เนอะ เนอะ
นะ
จะถึงก่อน
ให้ได้ถึง120
<laughs> อุ้ยแดงก็เคยได้ถึง120เลยเนอะเอาจนถึง120ผมก็จะได้มาแอวหาทุกปีไงเนอะ เอาละกะวันนี้บัดรบกวนแล้วครับเนาะ
จ้า
มาฮืออุ้ยได้หันหน้าหันตาละก็ดีใจละ
ไปดีมาดีจบดีเนอะ
ผม ขอบคุณครับผมได้หันหน้าอุ้ยถึงสอบผมก็ดีใจละ
บ้านไหน มันมาแว่มาใจพ่องเขาก็เติงหาอย่างเงี้ยเนี่ย
วันมาใจผมเนาะ โอเคครับ
แล้วได้ ว่า โควิดเอาเปิ้นไปแล้วก้าไปล่าไปจ้าจ้าจูอีน่ะขอให้ปลอดภัยให้ได้
<laughs> ครับ
ได้เนาะปลอดภัยเนาะ
พ้นมาเจ้าบ้างเต้อีน่ะ
ครับ
ดีมีสุข
โอ้ยสบายมากเลยครับพี่ผมจะบันมันมาให้แอวหาเนอะถ้าสมมติใครอยากกินข้าวก็อย่ามาซอกกินขออุ้ยเร่งข้าวผมเนอะ
เจ้า เจ้า
เร่งน้ำพริกก็ได้อ๋อ
กินก่อนในตอนนี้
<laughs>
กินตัวกันได้
ผมกินมาแล้วอุ้ยตอนนี้จะให้อุ้ยเขากินละเนาะ เดี๋ยวอุ้ยกิ้วกินขนมกินผลไม้ตัวเนอะ
ครับ
ครับเอาละครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปีกบ้านปีกจองกันเนอะปีกไปสันกระแปงกันเนอะอุ้ยเนอะ
โชคดีแม่
ครับ
อายุมายืนยาว
ดีเริ่มดีมีสุข
ครับ
อายุมั่นยืนยาว
ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผมไปแล้วเนอะครับ
มีอย่างฝากอาจารย์เลยจ้ะ
น่า
เป็นยังพี่
น้ำต้นน้ำต้น